อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดสบายดีจ้ะพี่น้อง อุ้ยลืม ตายแหละ หากะไข่แน่พี่น้องเอ้ย มาลืมใส่เสื้อตัวนี้ อืมเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้ใส่เพื่อนยายแปรพี่น้องนี่ ให้นะมันอยู่ในเสื้อนี่ มาใส่แล้วมันมากินอีกแหละขั้นเบิดที่เบิดแดนนี่แหละลืมลืมมาเสือตัวนี้ใส่แป้นตูบหน่อยยายแปร หากระเซ้าขั้นมือว่านนี่ มาขั้นขึ้นอีกแหละหูยตายแล้วนี่แหละจะบ่อยากไปไก่ยายแปร <laughs> ขั้นไปก็บ่อยากไปหอดเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ตั้งเฮือนก็ให้ที่ว่าตั้งเฮือนบ่จัก สู้ สู้จังเอาแบตสำรองกูมันอันน่ะบ่บักแหล่บ่เอามานี่ อันมึงอันนั้นแล้วมึงเอาไปไว้ให้เอื้อยเด้อเด้อ
อืม
เด้อหาชีพกลัวอยู่ กูจะไปเชื่องบักแหล่นี่ เบิ่งหามามึงนะ เอามาแต่ใช้นะ
เอามาแต่ อะไรเอาเมื่อละตัวหนึ่ง
อันนี้เอามาให้ยังสันเนี่ย
เอามาเอาละเอามัน เอามาเจ้าเมื่อหน้ามาแรง
ห้องอีพ่อได้ตัวนี้คือจะเมื่อนั้นได้ลูกเอาห้องห้องอีพ่อมาตัวนี้
ตัวดำของเรา
อุ้ยเฮ็ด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 เอามานี่ค่ะมานี่
ตัวดำของเราเนาะ ตัวนี้ของอะไร
ใช้ทองบักแหล่ตัวหนึ่งนะ
ตัวนี้แหละ
มากวดเบี้ยบ้านเลยนะ อันนี้ห้องบักแหล่นะ
คือจะบ่ร้อย กัดปืนเลย
ไม่อะ <laughs> จะไม่ได้ว่าจะใช้อะนะ อะทงปืนจ้ะนะจะไม่ได้ว่าจะใช้นะ
ของระเบา
โอ้ย
แดงเป็นแดงของระเบาเราไปบวชเลยเนาะ
แผลพันคออีกว่าซะ ตะหน่าย เกาหลีเกาใจ
ตัวที่แค่น่ะกับเอามา
นี่นะนี่เอาออกไงนี่นี่มึงในนี่เฮฟนี่ อืมกูจะลวดนี่อันยิบออกนี่ เห็นอยู่ คอยจับโตแล้วก็ยิบออกยิบออกดีๆนะ พี่ ขาที่ว่ามันสิไต่นะ นัดดินัดอีอุ้งชุ่งอุ้งชุ่ง
นั่นแหละเอาเมื่อละคุณ อันไหน
อ้าวตัวนั้นบอกแล้วเอาเมื่อให้ยังตัวนี้ได้ห้องอันพอใหญ่ตัวเทิกนี่
อันนั้นตัวเถิกเบิดสอง ตัวใหม่ไม่แพ้เอาตัวเดียว
ไปเลี้ยงตัวดำบ่เป็นไอ้ชาตัวนี้แหละ มันยานมแล้วนี่
เออมันหยาเลย มันหนาว
ถือ เอ้า ตัวดำตัวนี้เพิ่นมาแต่ไสอีกอันนี้ มาน่ะ หนน่ะ มาหาตัวแดงบ่ มันมีสองตัวไหน เจ้าตัวแดงบ่ ตากเขาพี่น้องเอ้ย มันมีสิ่งจุดๆ ฮะ กระโต้พุ่นแหละอันนี้มาบักแหล่อันนี้
เอาแบบว่าเขาอยู่กัน แยกกันเลยอยู่เนาะ
ตากเขาพี่น้องเอ้ยยายหุ่งอยู่บ้านนี่ อยู่ห้านพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่ โอ้ย ลังนี่เปื่อยเบิดละพี่น้อง ขั้นขนาดเลย เวีย ไม่ได้จังมาถิ่มม้ากูอยู่ในนี่อันนี้ โอ้ยบักเน่าอันนี้ ลูก ลูกเอ้ย ไปไปไปนั่นไป แห้งบ่ได้แดดเดียวนี่ พ่อ แห้งบ่แดดเดียวนี่ ตากแกแดดนี่ ก็อย่างมาแหละบัดเราไปซีมันก็ออกเองมัน ไอ้ตาขาวม้วนน้ำล้างขาวๆนะพี่น้องไอ้นะ ขาวๆม้วนสีหลอบสุดท้ายเนี่ยนะ มันบ่ตากบ่แล้วนะ มันสิเปิดหมู่ แห้งแน่เลย เฮ็ดนาปีนี้ผลดีค่ะพี่น้องเอ้ย ดีโพดมีแต่พายุกับพายุพายุเบิดปี จนเฮ็ดจนให้เฮ็ด จนส่งผลให้การเฮ็ดนาลำบาก ลำบากนำการเก็บเกี่ยวนั่นแหละ แต่ละปีบ่ได้เคยตากข้าวตากน้ำ ปีนี้พอได้ตาก มื้อแลงก็กู้ ม่อนนี่เช้าขึ้นเหล้าแม่นกินพี่น้อง ม่อนที่ตากนี่ ม่อนที่กองไว้หั้นก็ สิขายหั้นก็ได้บ่เป็นราคมราคา โอ้ ซื้อเสื้อใหม่ให้เพิ่น สาม เอ็กซ์ แอล แล้วได้ค่ะ น้ำเจ้าน่ะ
มันไม่ใส่นะ
แล้วเขาแล้วน้ำแล้วเตรียมได้บัดนี้
ไม่ใช่
ห่วยสิพาไปหาอ้ายเจ้าตะวะ
ไปร้องไห้ไม่ได้แล้วไปยัง
น่ะว่าไปใหม่นะบ่ไปหมุกเลยสิไปหาแต่อ้ายบัดนี้ เป็นหยังจะบ่อยากไปหมุก
ของคน เอ้า
บ้านยังก็เราปลาข่า
บ้านเราบักคา
เรามาข่า
อืม เราบักคา
บ้านปลาข่าแต่ว่า
ปลาคา
มันก็ ไปแล้วก็จะไปถามหาอีกเนาะบัดนี้เอ้า
ข้างเขานะ ไปจาก อำเภอเลย ว่าบ้านเขาแม่ทางเขา เขาไปไม่ช่อยน้อยเขานะ
อืม อืม
ไปก็อีเวสเลย
จนลืมนะไปจนลืมนะ อืมแล้วเขาแล้วน้ำซะก่อน กู้เขากู้น้ำแล้ว จังไปหามื้อก็ไปไปวันอาทิตย์บ่
เออได้ก็ได้
วันตลาดนะ บ่เกี่ยวกันกับวันตลาดแล้วเนาะอยากไปมื้อใดก็ไปมื้อนั้นนะ เดี๋ยวจะโทรเอาเบอร์รถนำเขาก่อน
เอาเขาเข้าไป
ก็ไปหั้นแหละอยากไปก็พาไปแหละมันสิยากขี้ซ่าหยังขามขี่เรือข้ามคลองซื่อๆ เป็นไดมันส่งน้อยบ่
ไม่บ่อยอยู่
สาม เอ็กซ์ แอล อะไรนี่
ไม่บ่อยมาเนาะ
อืม ใส่บ่ม่วนบ่ มันอยากแข็งบ่ บ่ต้องติดกระดุม ใส่แบบบ่ติดกระดุมเออเออใส่ปล่อยจั่งซี้เลยเออ จะเออบ่ต้องติดใส่ปล่อยจั่งซี้เลย ติดแล้วมันอยากทรงอึดอัดบ่ต้องติดเสื้อนี่ เสื้อนี่เขาบ่ให้ติดดอก
ถึงก็ไม่เคยคิด
เฮ็ดมาซื่อๆนั่นแหละเฮ็ดมาเพื่อผู้ตัวน้อย
ไว้อันเดียวกันเลยสิเนาะก็ อยู่กันเนาะอย่าง
อืม
คงอยู่ว่าให้
อืม ใส่ในแล้วบ่ต้องติดกระดุมก็ช่าง อีรออยู่ไข่แต่แดกก็เป็น
ได้เปลี่ยนใหม่บ่เนี่ย
ใจนี่ใส่
นั่นแหละ
เสือน่ะ
อืม
ผมเปลี่ยนบ่ได้แล้ว
เปลี่ยนใหม่บ่
เออ สั่งเขาเอามาให้ มันเบอร์ใหญ่สุดแล้วเปลี่ยนบ่ได้นะพ่อ เขากินเหรอบ่ จีกแล้ว จีกโลด บักซี่แหล่หนูก็เต้น บักซี่แหล่
ไป ไปไปเห็ดแจ่วหนูแซ่ หวาย
คิดว่าพ่อแหละไล่ไล่ไล่
น่ะ
ได้ตายเลย
มันก็คือแหละบ่ต้องติดกระดุมดอกเออ
ดักดอกแค่พาเบิ้งมันกินแบบใด เออ
<laughs> ได้เสื้อใหม่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง